เปิดประวัติโอ๊ตบางแพเซียนพระชื่อดัง ผู้ยกระดับวงการพระเครื่องผ่านเทคโนโลยีเจ้าของตลาดพระพันล้านภาคตะวันตกมั่นใจในฝีมือกล้าเทียบชั้นบอยท่าพระจันทร์ไม่เป็นรอง เรียกได้ว่าชายคนนี้มีของดีติดตัวไม่น้อย ไม่เช่นนั้นคงไม่กล้ามาออกโหนกระแส และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องเบื้องลึกเบื้องหลัง และเรื่องราวปาฏิหาริย์สุดทึ่งของชายคนนี้กันค่ะ กรณีดราม่าสนั่นโซเชียล บอยท่าพระจันทร์ปะทะโอ๊ตบางแพปมเหรียญหลวงปู่ทวดทองคำที่ต่างคนบอกแท้ไม่แท้จนปัญหาลุกลามไปทางวงการพระเครื่องตลาดพระวุ่นวายสุดท้ายได้ไปเคลียร์กันในรายการโหนกระแสโดยโอ๊ตบางแพหรือโอ๊ตสันขวานหรือชื่อจริงนายอาทิตย์นวลมีศรีเซียนพระชื่อดังที่คร่ำหวอดในเส้นทางนักเลงพระเครื่องมานานกว่า ยี่สิบห้า ปีชายคนนี้เป็นเจ้าของตลาดพระพันล้านภาคตะวันตกตลาดกอบกุลจังหวัดราชบุรีและยังเป็นผู้สร้างแอปพลิเคชันตรวจสอบพระเครื่องอย่างแอป เอส เค Check แอปตรวจสอบพระเครื่องกับกูรูตัวจริงโดยเจ้าตัวมุ่งหวังใช้เทคโนโลยีมายกระดับสร้างมาตรฐานใหม่ให้วงการพระเครื่อง โดยจุดเริ่มต้นที่ทำให้โอ๊ตบางแพสนใจในวงการพระเครื่องมาจากจุดเปลี่ยนชีวิตที่เขาได้รอดตายอย่างปาฏิหาริย์เพราะพุทธคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างพระเครื่อง โดยคุณโอ๊ตบางแพได้เล่าว่าเมื่อราวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ขณะที่ตนยังเป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง คุณโอ๊ตได้รับพระกริ่งหนึ่งองค์มาจากคุณตาและได้นำไปเลี่ยมทองแขวนติดตัวไว้เสมอ และในวันหนึ่งขณะที่ตนกำลังวิ่งข้ามถนนสี่เลนหน้ารามคำแหงในช่วงที่ฝนตกคุณโอ๊ตได้ถูกรถตู้โดยสารที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงชนเข้าอย่างจังโดยที่รถไม่ได้เบรกเลยแรงปะทะรุนแรงมากจนทำให้ร่างของคุณโอ๊ตลอยไปตกอยู่บนเกาะกลางถนนและหน้ารถตู้ยุบจนเป็นรูปทรงของร่างกายของตนทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างคิดว่าตัวเขาต้องบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตไปแล้วแต่ปรากฏว่าคุณโอ๊ตกลับได้รับบาดเจ็บเพียงรอยถลอกเล็กน้อยเท่านั้นซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้คุณโอ๊ตเชื่อในพุทธคุณของพระเครื่องที่แขวนอยู่บนคออย่างสุดหัวใจโดยหลังจากเหตุการณ์เฉียดตายครั้งนั้นความศรัทธาของโอ๊ตยิ่งเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันและในเวลาต่อมาคุณโอ๊ตได้กลับไปทำอาชีพค้าขายอาหารทะเลซึ่งทุกครั้งที่ของเหลือขายไม่หมดคุณโอ๊ตจะหยิบพระกริ่งมาอาราธนาขอพรและทุกครั้งก็จะมีคนมาเหมาสินค้าไปจนหมดอย่างน่าอัศจรรย์ใจซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำๆจนทำให้ตนตัดสินใจนำความศรัทธามาเป็นอาชีพมุ่งหน้าเป็นเซียนพระอย่างเต็มตัวโดยคุณโอ๊ตเคยเป็นคอลัมนิสต์ในนิตยสารพระเครื่องนามปากกาโอ๊ตลูกแกและเป็นผู้เขียนหนังสือคัมภีร์พระเครื่องเมืองราชทั้งยังเป็นประธานชมรมพระเครื่องเพื่อนพ้องน้องพี่ภาคตะวันตกและเป็นแกนนำกลุ่มสันขวานที่เผยแพร่ความรู้เรื่องพระเครื่องผ่านโซเชียลมีเดียโดยคุณโอ๊ตบางแพย้ำเสมอว่าความมุ่งมั่นหลักของเขาคือการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาสร้างมาตรฐานและคืนสิ่งดีๆให้กับวงการพระเครื่องโดยเน้นย้ำว่าผู้ที่เข้ามาใหม่ควรใช้เวลาศึกษาเพื่อให้มีความรู้เท่าทันก่อนที่จะตัดสินใจซื้อขายพระเครื่องผู้ที่มีเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือจะทำให้ผู้นั้นไม่ตกเป็นเครื่องมือใคร ด้วยความที่พระเครื่องอาจมีมูลค่ามหาศาลก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีคนหน้าใหม่ก้าวเข้ามาเพื่อแสวงหาโอกาสใหม่ๆในวงการนี้อยู่เสมอขอให้ศึกษาให้ดีรู้ให้ชัวร์ก่อนตัดสินใจเช่าโดยล่าสุดนี้รายการโหนกระแสได้เชิญเซียนพระชื่อดังบอยท่าพระจันทร์และโอ๊ตบางแพออกมาพูดในดราม่าข้อพิพาทปมความแท้ของเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้อทองคำโดยจุดเริ่มต้นของดราม่าเกิดขึ้นเมื่อบอยท่าพระจันทร์เช่าซื้อเหรียญหลวงปู่ทวดปี สองพันห้าร้อยแปด ที่ระบุว่าเป็นบล็อกไม่ผ่าปากมาในราคาที่สูงมากและได้นำเสนอผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของตนเองซึ่งก่อนอื่นเราขออธิบายประวัติของพระองค์นี้กันสักหน่อยนะคะทุกคนจะได้เข้าใจที่ไปที่มาและได้เข้าใจตรงกันว่าพระองค์นี้สำคัญและหายากขนาดไหนสำหรับประวัติของเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี สองพันห้าร้อยแปด พระองค์นี้จัดสร้างขึ้นโดยวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีในวาระที่พระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมเจ้าอาวาสวัดช้างให้ในขณะนั้นได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโทฝ่ายวิปัสสนาโดยพระเหรียญรุ่นนี้ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่นักสะสมเนื่องจากมีความเชื่อว่ามีพุทธคุณโดดเด่นในด้านเมตตามหานิยมความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานและการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งซึ่งเหรียญรุ่นนี้มีการจัดสร้างหลายเนื้อได้แก่เนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อทองแดงรมดำและเนื้ออัลปาก้าโดยเฉพาะเนื้อทองคำนั้นมีการระบุว่าสร้างในจำนวนที่น้อยมากไม่เกิน ยี่สิบ เหรียญทำให้เป็นที่ต้องการและมีมูลค่าสูงอย่างมหาศาลและในด้านคุณบอยท่าพระจันทร์หรือนายอรรถวัฒน์สิริสิทธิธงชัยเซียนพระชื่อดังที่คร่ำวอดในวงการมานานกว่า สามสิบสอง ปีปัจจุบันอายุ สี่สิบห้า ย่าง สี่สิบหก ปีคุณบอยเชี่ยวชาญด้านพระเหรียญเนื้อผงโลหะรูปหล่อพระบูชาและของเก่าทุกรูปแบบโดยเฉพาะสายเหรียญที่เป็นจุดเด่นของเขามาโดยตลอดขณะที่คุณโอ๊ตบางแพเซียนพระชื่อดังภาคตะวันตกอยู่ในวงการมา ยี่สิบห้า ย่าง ยี่สิบหก ปีปัจจุบันอายุ สี่สิบหก ย่าง สี่สิบเจ็ด ปีเป็นที่รู้จักในหมู่สะสมพระเหรียญและวัตถุมงคลเช่นเดียวกันทำให้การปะทะของทั้งคู่ในครั้งนี้ถูกจับตาจากทั้งคนในวงการพระเครื่องและผู้ติดตามทั่วไปอย่างใกล้ชิดว่าสุดท้ายเหรียญหลวงปู่ทวดที่เป็นต้นเหตุของดราม่าในครั้งนี้จะได้รับการพิสูจน์อย่างไรโดยคุณโอ๊ตบางแพบอกว่าพระเหรียญที่เป็นประเด็นนั้นยืนยันว่าไม่ได้สร้างในปี สองพันห้าร้อยแปด และเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างก่อนปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ด้วยเพราะเหรียญรุ่นนี้ที่สร้างในปี สองพันห้าร้อยแปด ต้องมีตำหนิผ่าปากทุกเหรียญเพราะเป็นตำหนิที่เกิดขึ้นตอนแกะบล็อกพระซึ่งลบออกไม่ได้และพระรุ่นนี้เนื้อทองคำมีตำหนิผ่าปากมีลงในหนังสือพระทุกเล่มคนพื้นที่เคยเห็นเคยขายและหากเหรียญรุ่นนี้สร้างในปี สองพันห้าร้อยแปด ถามว่าทำไมบล็อกไม่ผ่าปากไม่มีเนื้อเงินมีแต่เนื้อทองคำและอีกประเด็นคือเส้นรอบวงพระหากสร้างปีเดียวกันควรจะมีเส้นรอบวงเหมือนกันเพราะใช้ตัวตัดตัวเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้าหรือเนื้อทองคำซึ่งตนยืนยันว่าเหรียญดังกล่าวเส้นรอบวงต่างจากเหรียญปกติทั้งนี้อยากตั้งข้อสังเกตว่าเหรียญที่มีลักษณะเหมือนเหรียญที่เป็นประเด็นอยู่ทำไมไม่มีประวัติการสร้างในหนังสือพระทุกเล่ม ด้านคุณบอย ท่าพระจันทร์ชี้แจงว่าเหรียญรุ่นนี้มีการตัดขอบข้างสองแบบคือตัดแบบเรียบและข้างปั๊มที่ไม่ตัดเลยซึ่งเหรียญที่มีการตัดทั้งสองแบบเคยผ่านมือตนมาแล้วรวมเก้าเหรียญตั้งแต่เล่นพระมาและตนซื้อมาตั้งแต่เหรียญละแสนจนถึงเหรียญละสิบล้านและยืนยันว่าหากไม่มั่นใจว่าเป็นพระแท้ตนคงไม่กล้าจ่ายเงินห้าล้านและคงไม่กล้าเปิดร้านรับเช่าพระเพราะคงจะโดนพระเก๊ทุกวันแต่ตนเลยจุดที่จะต้องอธิบายเรื่องพระแท้ให้คนเล่นพระเก๊ฟังเพราะเขาเข้าใจได้ยากและการที่ตนจะบอกว่าพระแท้หรือไม่แท้มันจบที่การจ่ายเงินส่วนเรื่องวิจารณ์ความหนาความบางเราหาข้อยุติไม่ได้เพราะเหรียญพระเกจิรูปอื่นก็มีเหรียญที่หนาและบางต่างกันด้านอาจารย์รักคาดคะเนว่าเหรียญดังกล่าวอาจจะเป็นเหรียญเสริมที่ถูกสร้างขึ้นมาเสริมเพราะการจัดงานวันนั้นมีคนนิยมพระรุ่นนี้มากทางวัดจึงสั่งให้โรงงานผลิตเหรียญรุ่นนี้เสริมเป็นเนื้ออัลปากาและคิดว่าคนที่ถูกสั่งให้ทำเหรียญเพิ่มมีการพิมพ์เหรียญทองคำเพิ่มมาด้วยด้านนายชัยนฤทธิ์เพชรพันทองผู้ที่ทำหนังสือพระหลวงปู่ทวดมองว่าเรื่องของความคมชัดของเหรียญหรือตำหนิเหรียญก็วิเคราะห์กันไปได้แต่มันไม่จบซึ่งพระเหรียญที่จบได้จะจบที่ตัวตัดเรื่องเส้นรอบวงนั้นเป็นองค์วิเคราะห์อื่นแต่พระจะสรุปได้อย่างเดียวคือตัวตัดของเหรียญส่วนจะให้ตำหนิพระตรงกันทั้งเหรียญเป็นไปไม่ได้เพราะเนื้อโลหะต่างกันดังนั้นจึงต้องดูเรื่องตัวตัดเป็นหลักด้านชาวเน็ตหลังจบรายการก็เสียงแตกออกมาเป็นสองฝ่ายบางก็ว่าแท้บางก็ว่าเก๊ฝ่ายหนึ่งก็เชื่อใจคุณบอยเขาลงเงินจริงรับซื้อจริงจ่ายจริงฝ่ายหนึ่งก็เชื่อคุณโอ๊ตในทำนองที่ว่าไม่มีหลักฐานพิสูจน์ได้ชัดเจนไม่มีในหนังสือพระไม่มีระบุอะไรเป็นลายลักษณ์อักษรและสุดท้ายนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างคะกับปมดราม่าพระเก๊ในครั้งนี้อยู่ทีมใครคะคุณบอยหรือคุณโอ๊ตเซียนคนไหนมีเหตุผลมากกว่ากันคอมเมนต์มาเม้าท์มอยกันได้นะคะและก่อนที่เราจะจากกันไปแวะรับชมช็อตเด็ดที่น่าสนใจกันค่ะทุกคน
ในมุมผมก็อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเก๊มันก็ไม่ทำเหรียญเดียวหรอกครับพี่ทำทำไมเหรียญเดียวไม่ต้องอะไรมากเลยถ้าเหรียญนี้เก๊นะพี่โอ้โหผมโคตรอยากเจอคนทำเลยพี่ผมจะให้ทำอีกสักร้อยเหรียญพี่แม่งชั่วโมงนี้ช็อตเงินจริงพี่ทำอีกสักร้อยเหรียญเอาไปขายพี่บอยนะผมเพราะฉะนั้นน่ะมันมันไอคนทำเก๊มันไม่มันไม่ได้มีตัวตนจริงหรอกนะครับมันไม่มีใครทำเก๊หรอกเหรียญเนี้ยนะครับเพราะถ้ามันมีตัวตนจริงมันน่าจะทำมาอีกสักสิบเหรียญนะครับผมพี่บอยน่าจะโดนอีกสักห้าสิบล้านนะครับผมเพราะฉะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่น่าจะเก๊หรอกครับมันไม่ได้เก๊หรอกถ้ามันเก๊มันก็สบายอะทีเนี้ย <laughs> ถ้ามันเก๊ก็เรียบร้อยเลยนะครับสิ้นชื่อบอยท่าพระจันทร์เลยนะผมไอคนทำเก๊แม่งขนไปขายสักร้อยเหรียญก็เดี้ยงนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันไม่ได้มันไม่ได้ถูกทำเก๊หรอกครับพี่พี่เชื่อผมเถอะมันไม่ทำหรอกเหรียญเดียวคิดง่ายๆพี่ถ้าผมเป็นคนทำพระเก๊ผมจะทำหรอพี่เหรียญเดียวไม่ทำผมจะทำทำไมเหรียญเดียวถูกป่ะเออถ้าผมทำเก๊นะถ้าผมทำทองคำได้เก๊ขนาดนี้นะผมจะต้องทำอัปปาก้าอีกเพราะอัปปาก้าแม่งลงทุนไม่กี่บาทถูกป่ะพี่อัปปาก้าเนี่ยใช้ต้นทุนแค่ไม่กี่บาทเองทำอัปปาก้ามาสักสักสามร้อยเหรียญก็ได้ให้คนแม่งขึ้นไปทิ่มบนพันทิปเลยเซียนแม่งโดนหงายท้องกันหมดอ่ะสุดท้ายแล้วพี่ๆทุกคนฟังไว้เลยนะครับพระเก๊ ให้ฝีมือขนาดไหนมันก็ทำไม่ได้เท่าของแท้ครับพี่ไม่มีทางครับพี่เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะถ้าของเก๊มันทำได้เท่าของแท้วงการนี้อยู่ไม่ได้ครับพี่
คุณรู้ไหมว่าตอนผมไปแข่งแฟนพันธุ์แท้พระพุทธรูปรายการเอาภาพยี่สิบเอ็ดภาพมากระพริบให้ผมดูภายในสามวินาทีและถามผมว่ามีสุโขทัยกี่องค์ชื่ออะไรบ้างวัดอะไรบ้างทำไมผมดึงออกมาได้ทั้งหมดอะและตอบชื่อตอบวัดแถมจังหวัดให้ด้วยของผมยังไม่พีคเท่าไหร่นะคนที่เคยดูรายการแฟนพันธุ์แท้คุณจำรายการแฟนพันธุ์แท้รถมอเตอร์ไซค์ได้ไหมคุณปัญญาขึ้นมาถามคำคำถามว่าฟังเสียงนะแล้วช่วยบอกหน่อยว่าเป็นยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรผลปรากฏว่าเขาตอบยี่ห้อตอบรุ่นอึ้งทั้งสตูคนดูงงทั้งประเทศเพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจว่าความชำนาญการของแต่ละคนมันมีเฉพาะส่วนตัวเพราะฉะนั้นทุกคนทุกสาขาอาชีพจะมีความชำนาญของแต่ละคน
คุณแจ็คประเด็นดราม่าเรื่องพระเนี่ยคุณแจ็คมีความคิดเห็นยังไง
อ๋อผมไม่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นพี่ ขนาดผมไม่ยุ่งเรื่องคนอื่นคนอื่นยังมายุ่งเรื่องผมเลยพี่
ใครคุณแจ็ค
ยังไม่รู้ตัวเหรอครับพี่
ใครวะ
ยังไม่รู้ตัวจริงๆเหรอครับพี่ชอบมายุ่งเรื่องผมจังเลยพี่เอ๋พี่คิดดีแล้วเหรอครับ
ผมตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วคุณแจ็คว่าผมจะไปช่องสาม
พี่จะไปรายการโหนกระแสเหรอ
ไม่ใช่ Take Me Out Thailand รู้ไหมใครโสด
เฮ้ยผมไปด้วยดิผมก็โสดนะพี่
โอ้เดี๋ยวคุณแจ็คอย่าไปเลยไปก็ไม่มีใครเปิดไฟให้หรอก ครับ กรณีดราม่าที่เกิดอยู่ตอนนี้นะครับผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเพราะว่าผมก็ได้ฟังมาเยอะติดตามมาเยอะแล้วมีหลายคนบอกว่าให้ผมเลือกซึ่งผมก็เลือกไม่ได้ว่าจะอยู่ฝั่งไหนไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะงอนถ้ามาอยู่อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะว่าผมซึ่งผมก็ เลือกไม่ได้จริงๆครับต้องยอมรับว่าผมขออยู่แบบตรงกลางดีกว่าเพราะเลือกไม่ได้จริงเพราะว่า ไม่รู้จะเลือกยังไงดีนะครับ ก็ลำบาก
ป๋าจะไปยังเนี่ยหนังจะฉายแล้ว
ป๋าวันนี้ป๋านัดหนูซื้อกระเป๋าไม่ใช่เหรอคะคอลเลกชันใหม่ที่ไอคอนสยามป๋าต้องไปกับหนู
ไม่ได้ค่ะป๋า ไม่ได้ค่ะหนูจองหนังไว้แล้ว
ไม่ถ้าวันนี้ป๋าไม่ไปหนูไม่ยอม
ไม่ได้ค่ะไหนป๋าบอกจะดูทีทีก่อนไงคะ
ถ้าป๋าไม่ไปวันนี้ก็คือกระเป๋าหมดเลยนะคะเป็นคอลเลกชันใหม่ด้วย
ไม่ได้ค่ะป๋าไปกับหนูเลย
ต้องไปวันนี้เท่านั้น
ไม่ป๋าไปกับหนูเดี๋ยวนี้ไม่ป๋า
ไม่ป๋าต้องไป พี่เอ๋
พอเถอะใดเรื่องของเราอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก
หนูแค่จะถามว่าที่ยืมไปร้อยหนึ่งอะเมื่อไหร่จะคืน
ดูจบแล้วอย่ารีบไปไหน เรามีโปรดีมาบอกสำหรับแฟนรายการที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลองดูคุณเป๊ปเขมิกา อดีตนางเอกอ้วนหนัก หนึ่งร้อยสามสิบ กิโล เคยกินยาลดความอ้วน เคยผ่ากระเพาะและลดผิดวิธีทำให้ร่างกายสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ และระบบเผาผลาญพัง จนโยโย่น้ำหนักเด้งกลับมาเท่าเดิม คุณเป๊ปเลือกทำ Slim Up ที่ใช้ระบบ เอ ไอ Digital Tailor Made ออกแบบโปรแกรมเฉพาะบุคคล และติดตามผลการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่รับบริการ พร้อมเทคโนโลยีช่วยลดไขมัน เพิ่มมวลกล้ามเนื้อไปพร้อมกัน ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญ ช่วยลดไขมันในช่องท้องและสัดส่วนต่างๆ คุณเป๊ปเล่าว่าเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด น้ำหนักลดลงถึง สามสิบ กิโล กล้ามเนื้อแน่นเหมือนคนออกกำลังกาย เนื้อแข็งไม่เพละเผาผลาญดีไม่อ้วนง่าย ค่าความดันคอเลสเตอรอลน้ำตาลในเลือดลดลง ผลตรวจสุขภาพดีขึ้น โปรลับผู้ชมรายการรับสิทธิสมัครโปรแกรม เอ ไอ Digital Tailor Made ปกติ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ลดเหลือเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์ สอง หก สอง ศูนย์ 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 หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้ ด่วนเพียง หนึ่งร้อย ท่านแรกเท่านั้น